สวัสดีครับวันนี้พบกับ เรียนรู้ภาษา HTML นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแทรกรูปภาพในเว็บเพจนะครับ ซึ่งการแทรกรูปภาพในเว็บเพจนะครับ ก็จะช่วยดึงดูดความน่าสนใจ นะครับ แล้วก็ทำให้ เว็บของเราดูมีอะไรที่น่าดึงดูดมากขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราจะทำการสร้างนะครับ หรือแทรกรูปภาพลงในเว็บเพจนะครับ เราต้องรู้จักก่อนนะครับว่า รูปภาพหรือภาพกราฟิกเนี่ยมันมีประเภทของอะไรบ้างนะครับ รูปแบบของอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือภาพชนิด GIF นะครับ หรืออ่านว่า GIF นะครับ ภาพชนิด GIF ตัวนี้นะครับ ก็จุดเด่นของมันจะมีขนาดไฟล์ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ สามารถทำเป็นพื้นหลัง แล้วก็ภาพโปร่งใสได้นะครับ สามารถรองรับ โปรแกรมสนับสนุนต่างๆได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ รูปภาพแบบ GIF ตัวนี้นะครับ จะสามารถนำไปใช้ ทำภาพเคลื่อนไหวนะครับ จุดด้อยของมันก็คือนะครับ แสดงสีได้เพียง 256 สีนะครับ นามสกุลของมันนะครับก็คือ .gif นะครับ ประเภทต่อไปนะครับ รูปภาพประเภท JEPG นะครับ หรือ JPEG นะครับ JPEG ก็คือรูปแบบของการ บีบอัดไฟล์ต่างๆนะครับ ซึ่ง ลักษณะของรูปภาพแบบนี้นะครับ จะมีข้อดีก็คือนะครับ สามารถสนับสนุนสีได้ถึง 24 บิตนะครับ แล้วก็ หรือประมาณ 16 ล้านกว่าสีนะครับ นอกจากนี้แล้วยังสามารถ นำไปใช้ทำภาพพื้นหลังภาพต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมนะครับ จุดด้อยของมันคือไม่สามารถทำเป็นภาพโปร่งใสได้นะครับ ซึ่ง อันนี้คือ อาจจะทำให้มีปัญหาในการส่งภาพขึ้นยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะทำให้ประมวลผลช้านิดนึงนะครับ นามสกุลของมันนะครับก็จะเป็น .jpeg .jpg .jpe นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมใช้เป็นนามสกุล .jpg นะครับ ประเภทที่ 3 นะครับก็คือแบบ PNG นะครับ หรืออ่านว่า ping นะครับ ซึ่งภาพชนิดนี้นะครับ จะเป็นภาพที่สามารถรวมคุณสมบัติของแบบ GIF แล้วก็แบบ JPEG ไว้ด้วยกันนะครับ ซึ่งข้อดีของมันนะครับก็คือ สามารถนะครับทำภาพโปร่งใสได้นะครับ มีสนับสนุนสีนะครับแบบ 16 บิต 32 บิต แล้วก็ 64 บิตนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือมีขนาดไฟล์ที่ค่อนข้างไม่ใหญ่มากนักนะครับ แต่ข้อด้อยของมันนะครับคือถ้าหากกำหนดค่าการบีบไฟล์ไว้สูงนะครับ เวลาคลายไฟล์ออกมาเนี่ยนะครับ ขนาดของไฟล์จะมีขนาดต่ำนะครับ บางประเภทหรือบางเว็บเบราว์เซอร์ก็ไม่สนับสนุน เกี่ยวกับรูปภาพหรือนามสกุลของตัวนี้นะครับ นามสกุลไฟล์ก็จะเป็น .png นะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการแทรกรูปภาพก่อนนะครับ ว่าการแทรกรูปภาพลงในเว็บเพจนะครับ จะมีวิธีการยังไงบ้าง อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดโฟลเดอร์ นะครับ งานของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราสร้างนะครับโฟลเดอร์ นะครับ เพื่อใช้สำหรับเก็บรูปภาพวันนี้ผม image m image นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปนำรูปภาพนะครับ ที่เราต้องการใช้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ นำมาไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า image นะครับ ดังนั้น นะครับ ไฟล์งานของเรานะครับ ที่เราทำการสร้างเว็บนะครับ ก็จะมีไฟล์นะครับที่เขียนด้วยภาษา HTML นะครับ แล้วก็ไฟล์ image นะครับที่ใช้สำหรับเก็บรูปภาพนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับว่ารูปภาพแต่ละชนิดมีชื่อว่าไงและนามสกุลว่าไงบ้างนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้เราคลิกขวาที่รูปภาพนะครับ เลือกไปที่นะครับ property นะครับ จากนั้น จะมีคำว่า detail ขึ้นมานะครับ เราก็มาเลือกดูรูปภาพนะครับ ว่าขนาดของรูปภาพเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ มีความสูงเท่าไหร่ ลักษณะแบบไหนนะครับ ต่อไปมาที่แถบ General นะครับ General ตัวนี้จะบ่งบอกให้รู้ว่า รูปภาพของเราชื่ออะไรนะครับ ก็คือตรงนี้คือชื่อนะครับ เราสามารถแก้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น image 1นะครับ Type of file นะครับ ก็คือนามสกุลนะครับ ของรูปภาพนี้คือ .jpg นะครับ ตรงนั้นโอเคนะครับ มันจะถามว่าต้องการเปลี่ยนไหมนะครับ แป๊บหนึ่งครับ jpg ได้แล้วนะครับ ก็คือนามสกุล รูปตรงนี้นะครับ ก็สามารถคลิกขวาได้ดูได้นะครับก็จะเป็นนามสกุล .png นะครับ อันนี้คือชื่อของรูปภาพนะครับ ต่อไปวิธีการเขียนนะครับ ให้เราเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ แล้วก็ พิมพ์คำสั่ง นะครับคำสั่งโครงสร้างของภาษา HTML ลงไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แรกเราตั้งชื่อไตเติลก่อนนะครับ วันนี้เราตั้งชื่อว่าการ แทรกรูปภาพนะครับ ลงในเว็บเพจนะครับ พอได้แล้วนะครับ อันดับแรกเราจะมาทำการแทรกรูปภาพนะครับคำสั่งแทรกรูปภาพนะครับ imgย่อมาจากคำว่า image นะครับ src คือตำแหน่งไฟล์นะครับ ดูวิธีการนะครับ ก็คือ img นะครับ src นะครับ ต่อไปเท่ากับนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายคำพูดนะครับ เสร็จแล้ววิธีการอ้างอิงนะครับ ให้เราอ้างชื่อโฟลเดอร์ก่อนนะครับ img ตามด้วย image นะครับ ตามด้วย slash นะครับ ตามด้วยชื่อรูปภาพนะครับยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเอารูปตรงนี้มาใช้นะครับ เราก็คลิกขวาดูครับ ก็คือชื่อว่ารูปภาพชื่อว่า img นะครับ7475 นามสกุลเป็น .jpg เราก็สามารถ copy ได้นะครับ จากนั้นมาวางนะครับ แล้วก็ปิดคำสั่งนะครับ ทวนนะครับคำสั่ง img นะครับ คือคำสั่งใส่แท็กใส่รูปภาพนะครับ src คือการอ้างอิงตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของมันก็คือ image ก็คือชื่อโฟลเดอร์นะครับ ตามด้วยชื่อรูปภาพนะครับ ตามด้วยนามสกุลของรูปภาพนะครับ ได้แล้วเราทำการบันทึกไว้นะครับ สมมติวันนี้ผมตั้งชื่อว่า test5 แล้วกันนะครับ test5.html กด save นะครับ ได้แล้วนะครับ ต่อไปไปดูผลงานที่เราสร้างไว้นะครับ ก็จะได้ภาพมาหนึ่งภาพนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากครับ ต่อไปเราจะมาปรับขนาดของภาพนะครับ การปรับขนาดมีค่าก็คือการปรับค่าขนาดความสูงกับความกว้างนะครับ ส่วนใหญ่จะนิยมใช้วิธีการปรับแบบด้านเดียวนะครับผมขออนุญาตใช้ปรับแบบ width นะครับ width ก็คือความกว้างนะครับ width นะครับ ความกว้างสามารถกำหนดเป็นค่าพิกเซลนะครับ พิกเซลก็คือใส่ตัวเลขไปนะครับ สมมติ 450 นี่ครับ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์นะครับ มันก็จะย่อขยายตามขนาดนะครับ ทั้งความสูงและความกว้างนะครับ หรือกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 35% นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป เราสามารถกำหนดนะครับรูปภาพนะครับของเราให้อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางได้นะครับ เราก็ใช้คำว่า div align นะครับ center นะครับ แล้วก็ปิด div ข้างหลังนะครับ จากนั้นก็ save นะครับ แล้วลองไปดูผลนะครับ รูปภาพของเราก็จะอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ นี่คือการใส่ค่าของรูปภาพนะครับ การใส่กรอบก็คือ border นะครับ border ครับก็ใส่ตัวเลขไปนะครับ อันนี้คือลักษณะของการแทรกภาพนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราสามารถแทรกรูปภาพได้แล้วนะครับ เราก็สามารถจัดตำแหน่งของรูปภาพได้นะครับ กับข้อความนะครับด้วย ปกติถ้าเราใส่ข้อความนะครับ ต่อจากหลังรูปภาพยกตัวอย่างนะครับ ผมใส่ข้อความตรงนี้นะครับว่าทดสอบ การนะครับแทรกรูปภาพนะครับ ดังนั้นลองเซฟดูนะครับ ก็จะมีข้อความถัดมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ซึ่งบางทีเราต้องการให้ข้อความของรูปภาพตรงนี้นะครับ อยู่ในตำแหน่ง กึ่งกลางนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้ตรงนี้นะครับ โดยใส่คำว่า align นะครับ จากนั้นเรามาดูนะครับ align ก็จะมีการใส่ตำแหน่งอยู่ ประมาณหลักๆนะครับ ประมาณ 4 อย่างก็คือ bottom นะครับ bottom ก็คือให้ขอบล่างของภาพเสมอกับขอบล่างข้อความนะครับ left ก็คือจากด้านซ้าย middle กึ่งกลางนะครับ right ด้านขวานะครับ top อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราลอง middle ดูนะครับ middle ดูนะครับ ดูซิ ขออนุญาตลบตรงนี้ออกกันนะครับ middle นะครับ อย่างนี้นะครับ ข้อความมันก็จะถูกจัดอยู่ใน ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ข้อความมันอยู่กึ่งกลางระหว่างภาพนะครับ ถ้าเราใส่เป็น left นะครับ left นะครับ right นี่ครับ ดังนั้นถ้าเราใส่ left รูปภาพจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ right รูปภาพจะอยู่ด้านขวานะครับ ถ้าเราใส่คำว่า top นะครับ นะครับ ข้อความจะอยู่ด้านบนของรูปภาพนะครับ ต่อไปเราจะมาเพิ่มระยะห่างระหว่างขอบบนกับขอบล่างของรูปภาพนะครับ โดยใช้ v space แล้วก็ h space นะครับ v space ก็คือระยะห่างระหว่างขอบบนกับขอบล่างนะครับ h space ก็คือระยะห่างระหว่างขอบซ้ายขอบขวานะครับ ตัวอย่างนะครับ สมมติผมเอาข้อความให้อยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ใส่ v space นะครับ ใส่เป็น 10 นะครับ ดูผลลัพธ์นะครับ รูปภาพก็อยู่ห่างจากกรอบนะครับ ประมาณ 10 นะครับ ถ้าเราใส่ h space 10 นะครับ รูปภาพก็อยู่ห่างจากขอบด้านซ้ายนะครับ ประมาณ 10 พิกเซลนะครับ นี่คือลักษณะของการใส่ v space กับ h space นะครับ ต่อไปการนำรูปภาพมาใส่เป็นพื้นหลังนะครับ วิธีการก็คือตรงแท็ก body ตรงนี้นะครับ เราเคาะหนึ่งครั้งนะครับ พิมพ์คำว่า background นะครับ ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ก็คือ image นะครับ จากนั้นเราต้องการรูปภาพอะไรนะครับ เราก็เข้าไปข้างในสมมติผมต้องการรูปตรงนี้นะครับก็คลิกขวา property นะครับ ดูชื่อรูปภาพนะครับ แล้วก็ copy มาได้นะครับ ลองเซฟแล้วก็ไปแสดงผลดูนะครับ เราก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการขึ้นมานะครับ ดังนั้น ถ้าเราต้องการรูปภาพแบบไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกใส่ได้ อันนี้คือวิธีการง่ายๆของการแทรกรูปภาพนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ